ปู่เอ้ยบาดนี้ฮ้อนมือสันมันดีแล้วเอามาเลี้ยงมาเกลือเลยเด้อบาดนี้สมความอยากได้อยู่ดอกไก่ตีย่างแพงพุ่นเอามาให้กินบาดนี้ เอา กินซะบาดนี้เป็นปวดแข้งปวดขาไก่ช่วงให้เศร้า ลูกหลาน ให้เบิ่งให้แย่งเขา ล่าเขาไปใส่มาใส่ให้เขาเป็นหยัง
เสร็จ นี่นะบักเพกาใหญ่
บาดนี้ก็มาเลี้ยงมาเกลือแล้วละฮ้อนมือสันมันฮ้อนมือมันน่ะ บ่แม่นบ่มาเลี้ยงคู่ ยามหั่นละ ถึงเวลา เอา สอบเบิ่งเด้ออันใดก็ได้เอา สิบีให้ก่อน เอานี่เด้อเอา
อย่าแพงหลายบาทนี่อย่าแพงหลายไก่ตี เสร็จกู
บานเอาให้แล้วบานนี้ ช่วงให้เช่าลูกหลานผู้ใดอยู่ไสก็ให้อยู่ดีมีแห้งเมิดคู่คู่คู่คน อย่าให้เป็นหยังไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งลูกเบิ่งเต้าบานนี่อ้าวบานนี่เอาละเนาะ สมควรแล้วล่ะบานนี้
นี่นะบักเพกาใหญ่ จะแพงหลาย โอ้แพงหลง
โอ้ ปาดมาคักแท้หือ เจ้าทินเจ้าฐานนี่ ที่กินฮอด ขาผุนตัวนี้ บ้านนี้บ่ฮ้องก็พ่อผมเคยเห็นอ้าวกินซ้ำซาบ้านนี้
พอไปยกมาแล้วบ่
ยกมาแล้วเด้ โอ้จนว่าคักแล้วยังวะ
คักอีหยัง
บ่ฮ้องก็เห็นล่ะไปเฮ็ดจังซี่ฮ้องก็เห็น กินคักปันนี่
เอา
เบิ่งดู
อีหยังกินล่ะ
โอ้ก็สิบ่นเจ้าที่เพิ่นบ่น้อท้าวเว้ย
กินจังไดพอ
มาเบิ่งดูหั่นหมดบ่แม่นหมดขาหนึงแล้วบ่หั่น
ปาด
กูบ่เคยเห็นกูฮ้องก็พ่อนี่ล่ะ
สิกินขาหนึ่งเลยตัวนี้พอ
พุ่นละปานนั่นพุ่นละพ่อฮ้องก็เห็นนี่ล่ะเทื่อแรก ไปใส่มาฮ้องก็พ่อเทื่อนี่ล่ะ มาโพดแท้ว่ะ
โอ้ไก่แพงๆก็คือกินหน่อยแต่ละคือมันฟ้าวบุนี่เนาะ
สิแม่นยันแม่นฟ้าวอยู่
รู้สึกว่าเบาตัวขึ้นบ่
โอ้ปรากฏว่าแม่นนุ่นพุ่นละเดี๋ยวนี้เบาตัวเบาวางพุ่นละเดี๋ยวนี้ คือโพดแท้วันนี้แล้วยังว่า
นั่น เชียลูกนี้
ก็จังว่าเทื่อหั่นน่ะเดี๋ยวนี้
DLC ผู้ใดมีอาการเจ็บอาการปวดตามร่างกายอย่าสลืมใส่ DLC DLC เด้อพี่น้องเด้อ